กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้แหมอยู่กับรายการนุ้งพีอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้และวันนี้เหมือนเดิมเล่น Naraka Bladepoint ครับผมแม่แล้วรู้สึกว่าผมได้ข่าวว่ามันจะมีตัวละครเข้ามาใหม่ในวันที่ สิบเก้า สิงหาคมนี้รู้สึกจะเป็นตัวที่ใช้ skill ในการฮิวเพื่อนละกันนะครับผมตรงนี้ก่อนจะรับชมคลิปสนุกของผมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผมวันนี้แล้ววันนี้ผมอยากจะรู้ว่าผมเนี่ยจะได้ที่หนึ่งอีกหรือเปล่าว่าคนเก่งมันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ แม่เราดูกันดีกว่าครับผม อ่าแล้วครับผมท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่กับเกมแรกของผมในวันนี้นะโอ้โห นี่มันเมืองอะไรเนี่ยไม่เคยมาเหมือนกันนะ อืม เข้าบ้านก่อนครับผมหาของหาของตาม สูตรของเกมนี้ อืมแถวนี้เหรอ อ่ะแถวนี้รู้สึกคุ้นๆอยู่ดีกว่า
It's about to get cold.
อันนี้ไม่ใช่ครับผม แล้วของไปแรกดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวเอง
อะไรเนี่ยเอ้ย มาดิมาดิเจ๊เฉยเลย
Foes are among us.
เออเออ ยิงเก๊กเฉยเลย เป็นใครวะเอ็งมายิงเก๊กกับข้าเฉยเลยอือ อือ
The battle is here.
ยิงเก๊กทำไมวะฮะ
Fighting a child.
เอ็งเป็นใครมายิงเก๊กเฉยเลย ยังไม่หมดด้วย เออ เออเออเออ อือ บุรีมาแล้วว้าจ้ามาดิ ตีให้หน้าอยู่เลย เออเออเออ เออเออ เกาะ <laughs> เก็บเกาะก่อนอย่างอื่นช่างมัน
Try and stop me now.
I see our foes.
อ่าเพื่อนเห็นแล้วด้วย แอบคุยดังนี่ไง โอ้ย เออเออ ตบ โอ้โหโอ้ยโอ้ย มันมีแพรรี่ ได้ไงวะ
I still need more time.
เออ เออ จัดไว้อยู่ เออจิ้มจิ้ม เอ
If looks could kill.
อจิ้มจิ้มไป
Ah, but they just did.
ยังไงบ้างเพื่อน เกือบเน่าเมื่อกี้เกือบบูด ดูไว้ อุ้ย
The enemy is upon me.
แย่แล้ว เออ
Our foes are upon us.
โอ้อะไรเนี่ย เออ โอ้โห เอาตัวหลังก่อนครับผม ตัวปัญหาอย่างเงี้ย โอ้โหมันเอาเรื่องเหมือนกันนี่ว่า
It's not ready.
Time to bundle up.
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า โอ้มันเก่งมากๆเลยจ้า แอบแป๊บ ผม ไม่มีใครเห็น
That feels more sturdy.
อีกตีหนึ่งมาพอดีว่ะ
I'm ready for another fight.
เนี่ยตอนที่เขาตีกันเนี่ยเราก็เข้าไปขโมยของเงี้ย เก็บมาเก็บมาเก็บมา ไปแล้ว <laughs> เออของเต็มแล้วว่ะ ดีมากเพื่อนขึ้นไป ยิงให้ยิงให้ ไอตีเลยเว้ย
Never ends well.
เออ เออ
It looks, it kills.
เรียบร้อยหนึ่ง
Ah, but they just did.
เอ้ยสับ อื
It's not ready.
ม อุ้ย
Repaired and ready for combat.
ไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบหรอกวะ ไม่ให้ชุบ <laughs> เอาดิไม่ให้ชุบไม่ให้ชุบเด็ดขาด
They didn't see that coming.
นี่ไม่ ให้ชุบเด็ดขาด เราช่วยเพื่อนก่อน
Was my worthiest challenge yet.
เฮ้ยทำไม ไม่
Send me a worthy foe.
โอ้ยเมาส์เมาส์เมาส์เป็นไรอ่ะ โอ้เมาส์เป็นไรอ่ะโอ้โห
It's not ready.
แวะเมาส์เป็นไร โอ้โหทำไมกูตายเร็ว เอาเอาเว้ย โอ้โหเมาส์เมาส์เป็นไรอ่ะโอ้โห โอ้เมาส์เมาส์เสียเฉยเลย
You have our gratitude.
ไปเปลี่ยนเมาส์แป๊บนึงแล้วเราเล่นเกมสองกันดีกว่าท่านผู้ชม อ่าแล้วครับผมท่านผู้ชมเมื่อกี้ เรียกว่าเมาส์ผมเสียไปเลยกดไม่ติดเกือบจะชนะมันอยู่แล้วโอ้ อะไรกันครับเนี่ย นี่ผมเปลี่ยนเมาส์ใหม่แล้วนะท่านผู้ชม เป็นเมาส์ที่ใช้เล่นเกม พับจี เป็นประจำดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
It's been a long time since I've seen treasure of this quality.
เปลี่ยน เมาส์ที่ของ โคตรจะดีอะคาตานะสีทองอะเกาะม่วงอู้ เปลี่ยนเมาส์ปุ๊บผมเมาส์เป็นของดีมากๆฮะ หรือว่านี่คือพลังของเมาส์ที่ผมใช้เล่นเกมทุกวัน เห็นดิเราอยู่ดิ เฮ้ย ไหนดูดิ อ๋อยังไม่ดีเท่าไหร่ เก็บไปก่อน เฮ้ยมีสองอันเลยเหรอ คือตอนนี้ผมใครก็ได้อะ เดี๋ยวดูสิ อ้าวอยู่ใกล้ๆด้วย
Team, back me up!
ตายโคตรไวเลย นี่ ไง
If looks could kill.
รัดช็อตครับผม
Ah, but they just did.
อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีเหรอ สองตัวหาย ไปหนึ่งนะ
Now this is a weapon fit for me.
อืม ถ้าเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยนเมาส์ใหม่อะไรอะไรก็ดีขึ้นนะแต่ผมก็กลัวมันพังนะมูลค่ามันแพงนะผมก็มาเล่นเกม พับจี อย่างเดียว เอ้ยเอ้ยผมเจอแล้ว
Enemies over there!
เอ้ยนายเปรี้ยว จังวะ
You're missing all the fun!
อือไม่ตกด้วย มันไม่ตกเลยอะ สับ อืม อืมเรียบร้อย
If looks could kill. Ah,
มีเกิด ใหม่บอ
but they just did.
ลาลาแป๊บ เฮ้ยแต่แป๊บเดียวผมมีตังค์เป็นหมื่นแล้ว รวย รวยกับชีวิตในเกมแต่ในชีวิตจริงนี่แทบจะไม่มีจะกินอีกแล้วทุกวันนี้บอกเลย ให้ตายเถอะ อยู่กับสามนาง บำเรอของเรา
Ooh.
เฮ้ย
It's been a long time since I've seen treasure of this quality.
เนี่ย เปลี่ยนเมาส์ ใหม่ รูทของอะไรก็ดูดีไปหมด อือฮึ ซื้อของเลยแล้วกัน มีอยู่หมื่นสอง อ่า อัพอย่างละหนึ่งแล้วก็ไป
Oh,
โอ้โห
a lucky find.
นี่เอาไปเลย ทิกเกอร์ไม่ใช้เอาไป เพื่อนเอาให้
This looks helpful.
ของที่เราไม่ใช้คือของเหลือจะบอกว่าของที่ดีที่สุดก็ได้ เอ้ย อุ้ย เต็มหมดเลยเว้ย ใครจะเอาก็มาเอานะจ๊ะ ทิ้งไว้แล้วเพื่อนๆ เปล่า เราช่วยร้านอะ ไม่เพื่อนโดนอีกแล้ว ต้องยิง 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 ต้องยิง
I'm quite the shot.
มาอีกแล้ว ยิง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  นี่
I'm quite the shot.
ติดพิษด้วยอ่ะสาสุดรอเลยฮะ เอาแต่เองเลยอะ
Anchor the way.
อ่ะ ยิงซ้ำยิงยิง อือ หือซ้ำ
Back to your filthy soil, landlubber. Oh,
เกาะม่วง
a lucky find.
โหตอนนี้เปิดอะไรก็ดูดีไปหมดอะแบบของโคตรดีเลยอะ เปลี่ยนเมาส์ใหม่มาอะไรอะไรก็ดีอะท่านผู้ชมจริงๆ หาของเพิ่ม จริงๆอยากจะพาไปเปิด airdrop แต่ไม่รู้เพื่อนจะไปหรือเปล่าหรือมีเจตนาตรงกับเราหรือเปล่านี่ต้องรอดูเพื่อน แกล้งทำเป็นติดดิ
Go!
อันนี้ก่อนละใกล้ๆ ทุกคนมี หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท และ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วผมน้อยจนน้อยที่สุด ฉะนั้นแล้วผมซื้อเลยแล้วกัน
Oh, a lucky find.
เฮ้ย อะไรอะ ซื้อเลย แล้วก็ใช้เลยอือ <laughs> ฟิว
That was a close one. Lesson learned.
อันนี้เปลี่ยนนะ ไม่ได้ใช้ ไปเพื่อนไปเอาของกันดีกว่า
Go!
อูดหนึ่ง
นาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที มีเวลาวิ่งไปหนึ่งนาทีเท่านั้น ไม่ทันหรือเปล่าเพราะว่ามันออกขอบวงน่าจะมีคนเก็บไปแล้วอะน่าจะได้อยู่แหละเพื่อนไม่เอาเหรอเพื่อนไม่ตามมากลายเป็นว่าผมซื้ออันนั้นฟรีเลยไม่เป็นไรไม่เอาก็ไม่เอาเพื่อน
เฮ้ย
I see the enemy up ahead.
นี่มัน มาแล้วคุณ โจ
Join me now.
มา
Avast enemies.
สับเอาว่าวเถย
Come on, team, back me up!
อืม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 
Shame. I thought you'd be more interesting.
อืม โอ้อดคิวอีกแล้ว
Prepared and ready for combat.
โอเคเราก่อนครับมีดมาอีเสียงอีกว่าแหละฮุจ้าสับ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 อุ๊ยสับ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 เฮ้ยจ้าเออโอ้โห
กวนตีนขมับแม่ง
เพื่อนยังจะลาอีกแล้วใครมันตดแถวนี้วะนี่เราอาจจะเป็นเจ้าแรกๆ
The shadow will shortly begin to spread.
เฮ้ยผมไม่ได้เจ้าแรกแล้วมีคนเอาไปแล้ว
Just like new.
เจ้าแรกใครไม่รู้เอาไปแล้วขึ้นไปคนบนดีกว่า
Ambush!
อ้าวโดน
Evasive maneuvers!
ลงมาข้างล่างเออสวยเนี่ยอันนี้แหละ
Come on, team, back me up! Hasten yonder.
อืม มาสวยยิงแม่งเลยเนี่ย
I shall purify the souls of their filth.
เฮ้ยวู้ฮู
Time to bundle up.
้ ไปแล้วโอ้ใครทำอะไรเนี่ย
Need more time.
โอ้โห แม่งเอ้ยตัวเบลเลอร์เลย อุ้ย เราปีนที่สูงๆมันยังตามอยู่ เอาช่วยเพื่อนก่อนตัวเดียว ตัวเดียวก็เอา เออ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 ฉับ สวยครับ
Only fools
สอยขึ้นแล้วอย่างนี้เสร็จดิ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 เออ มาดิ เสร็จอีกมา เอาไม่อยู่หรอก อือหือ
ไอ้สัส
เพื่อนไม่เอาทุกคิวเลยเว้ยผมไม่ได้สักคิวเลย
Oh, you won.
มีแค่สี่คิวเองไงท่านผู้ชมวิสเปียทองเอาให้เพื่อนเลย ในนี่นี่อันนี้ต้องมี มันจะเป็น combo อย่างนี้ อ่าคอมอุ้ยสีทองสกายฟอร์ส อุ้ยของโคตรดีเกมนี้สุดฟุดอะ ฟุดฟุดอะบอกเลยสีนี้ทิ้งแม่งไม่เอาละสิ ใช่ไหม หรือมันแค่เอา airdrop เฉยๆ ยังไงมีคนด้วยยิงเลยอ้าวติดหิน
I see our foes.
เพื่อนเอาดิ
What?
ช่วยช่วยช่วย อยู่ช่วยอยู่
Where did you come from?
เฮ้ยต้องไปช่วยเพื่อนเลยไป อุ้ย
They I'm under attack, the sea dog.
อุ้ย
Thank you. That feels more sturdy.
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
Gaze upon my
โอ้โห ไปแล้ว อุ้ย
Time to bundle up.
เออ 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 เออเออเออ
Thank you. Choose an epitaph.
ไป แล้วโอ้โห
I still need more time.
เกือบไปอ้าวตรงนั้นมีคน โอ้โหมีคนไปแล้วไปเลี้ยว หายตัวแป๊บเพื่อนเดี๋ยวเราก็ไปช่วยสักแป๊บหนึ่งนะ
That feels more sturdy.
อุ้ยใครตามมาอีกวะ อ๋อยังจะตามมาอีกเหรอ ฮึบ ตามมันทำไมฮะ ไป มันต้องตามมา เก็บไปช่วยเพื่อน
The shadow spreads.
จุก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  <laughs> อะไร
I'm ready for another fight.
<laughs> ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย มีคนเยอะตรงนั้นอะ เฮ้ยผมสามารถกู้กู้คืนชีพได้ คนหนึ่งเนี่ย
That's just what I needed.
ทำไปเล่นไป อะไรก็ทำได้ทำไปก่อนครับผม อ่า โอเคตอนนั้นน่าจะไม่มีคนแล้ว และและตอนนั้นผมก็ต้องไปเอาขโมยของมา โอ้ย เฮ้ยไม่นะ โอ้ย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 โดนอะไร ไม่รู้
I still need more time.
เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โหเรียบร้อย
I tell no lies, only the painful truth.
เอ้ยเอ้ย อุตส่าห์ได้ของโคตรดีนึกว่าจะได้ที่หนึ่งแม่งเพื่อนเราไปตายห่ากันหมดเลยท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ